หลังจากพยายามลดน้ำหนักมารวมสองปี มาช้าจังเลยนะวันนี้ ในที่สุดวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว แกนั่นแหละวันนี้มาช้าจัง ก็มันต้องมาจองที่นี่นะ ทำไมพอขึ้นม หกแล้วต้องย้ายมาเรียนชั้นสองด้วยนะ ขี้เกียจบ้าเลย ก็แค่ชั้นเดียวเองนะ จะกี่ชั้นมันก็คือเดินเหมือนกันไม่ใช่หรือไงวะ น่าเบื่อชะมัดเลย ในที่สุดตอนนี้เราก็มีรูปร่างในแบบที่ทุกคนยอมรับแล้ว ตอนนี้เวลาพวกเราเดินคู่กัน
หอดูดิ พี่เจกับพี่ก้าวอะ
เวลาเดินด้วยกันเราดูดีมากทั้งคู่เลยเนาะ ก็ไม่มีใครพูดอีกต่อไปว่าฉันเป็นคนใช้ หรือคนที่ก้าวคบไว้เพื่อดันตัวเองให้สูงขึ้น จองที่ไว้ ตอนนี้สายตาที่ทุกคนมองมาที่ฉันมันเปลี่ยนไปแล้ว ดีจังเลยนะ ที่ได้นั่งที่เดิมตลอดเลยอะไม่เบื่อบ้างหรือไงแกน่ะ เป็นเรื่องน่าสะอิดสะเอียน แต่ก็เป็นความจริงที่ต้องยอมรับว่ารูปลักษณ์ภายนอก อ้าว ว่าไงก้าวเจน
หอยแจนปิดเทอมใหญ่ไปแป๊บเดียว หุ่นดีไปเลยนะ สวย
อืม <laughs> เออ ขอบใจที่ชม มันส่งผลต่อการที่คนอื่นปฏิบัติตัวต่อเราจริงๆ โถ่เอ้ย ไอ้พวกชาติเปรต เว้นก็แต่คนหนึ่ง ชิ เมื่อตอนม สี่แม่งยังด่าแกกันอยู่เลย พอตอนนี้มาทำเป็นชมทุเรศจริงๆ ปล่อยพวกนั้นไปเถอะน่า ชิก็ไอ้พวกนั้นมันน่าโมโหจริงๆนี่หว่า ที่ยังคงดีกับฉันไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าตัวเลขบนตาชั่งจะอยู่ที่เก้าสิบหรือสี่สิบก็ตาม อย่าลดตัวไปยุ่งกับพวกนั้นเลยน่า ถ้าสายตาของทุกคนที่มองฉันมันเปลี่ยนไปแล้ว มันก็คงเป็นเรื่องโกหก ถ้าฉันไม่อยากให้คนที่ตัวเองชอบหันมามองตัวฉันเองในแบบอื่นบ้าง ปิดเทอมนี้แอบไปบวชชีมาหรือไงวะ แต่ว่า
เก้า มาช้าจังเลยนะ
มิน เดี๋ยวเราเดินไปส่งที่ห้องนะ
ทำไมขี้เวอร์แบบนี้เนี่ย อ้าวเจน เดี๋ยวเราขอยืมตัวก้าวแป๊บนึงนะ
แล้วมินจะไปขอมันทำไมล่ะเนี่ย เอาไปนานๆเลยก็ได้นะ เรารำคาญมันจะตายอยู่แล้ว เออ จำไว้เลย เหมือนมันจะไม่มีวันเป็นไปได้เลย ความจริงลึกๆฉันทำใจได้ไปตั้งนานแล้ว ถึงจะเสียใจแต่ทั้งสองคนก็เป็นคนที่ฉันรัก ถ้าเป็นทั้งคู่ฉันก็ยินดีจากใจจริง ถ้าไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้นมาซะก่อน ทำแบบนี้ลงไปได้ยังไง <laughs> แล้วเจนล่ะ มายุ่งอะไรด้วย มาถึงเชียวแล้วเพราะหยกเลยก็มาคิดจนจำได้แบบนี้ อุตส่าห์ลืมไปแล้วเชียว แกไหวไหมเนี่ย สภาพเหมือนหมาขนาดนี้ ไม่ไหวแล้ว ฮะ อะไรนะ เสียงดังมันไม่ได้ยินนะ ก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว พากลับคอนโดแกหน่อย เออ คราวนี้ห้ามงอแงอีกนะ อยู่แล้ว นอนหลับสบายเชียว อีภาระเอ้ย หันหน้ามานี่หน่อย นอนไม่เช็ดเครื่องสำอางแบบนี้ เดี๋ยวหมอนฉันเปื้อนหมด ถึงจะทำใจไปได้แล้วว่าแกคงจะไม่มีวันหันมามองฉันในแบบที่ฉันมองแก แต่ลึกๆแล้ว ฉันก็ยังแอบหวังอยู่ดี